พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายดีๆนะครับที่จะมาทำให้พี่น้องประชาชนและเราก็ได้มีทีมงานที่พร้อมและมีประสบการณ์ในการเป็นรัฐบาลมานะครับเราก็เห็นปัญหาแล้วก็จะทำต่อเพื่อให้ดีที่สุดลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านชัดเจนครับวันนี้มีความขัดแย้งทางการเมืองนะมีความรุนแรงทางความคิดเพราะหลายคนก็จมอยู่กับอดีตนะผมยังพูดเนี่ยวนอยู่ปฏิวัติเมื่อ8 ปี 10 ปีที่แล้วนะครับ มันต้องไปข้างหน้าแล้วครับเราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ครับ และลุงป้อมเนี่ยครับ เข้าใจทุกสิ่งครับเข้าใจทุกคนครับและจะประสานทุกฝ่ายท่านจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ทุกคนมาทำงานด้วยกันให้ได้ เป็นลุงป้อมเป็นนายกไม่มีปฏิวัติแน่นอนครับ แต่ที่สำคัญครับ เราต้องเดินหน้าประเทศให้มั่นคงเข้มแข็งให้ได้ ถ้ามีนโยบายบางอย่างที่ทำให้เกิดปัญหาประเทศโดยนักการเมืองที่ไม่เข้าใจไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับประเทศชิบหายเนี่ยกลับมาไม่ได้นะครับฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดคือเราต้องยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนครับ
เอาละครับ